ธรรมะสบายใจ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของความสงบในใจ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ลุงจะชวนพวกเรามาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวเราเหลือเกิน นั่นคือเรื่องของธรรมะกับความเชื่อ ความงมงาย หลายท่านอาจจะสงสัยว่าสองสิ่งนี้มันต่างกันยังไง บางทีเราก็สับสนว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันคือความเชื่อ หรือมันคือความงมงายกันแน่ ลุงว่าเรื่องนี้สำคัญนะ เพราะถ้าเราเข้าใจผิด ชีวิตเราอาจจะเดินไปในทางที่ไม่ได้นำไปสู่ความสุขที่แท้จริง ก่อนอื่นเลย ลุงอยากให้ท่านผู้ฟังลองพิจารณาคำว่าธรรมะก่อน ธรรมะในความหมายกว้างๆเลยนะ คือความจริง ความถูกต้อง ความดีงาม สิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบ และนำมาสอนเราก็คือธรรมะนี่แหละ ธรรมะไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อน หรือต้องไปนั่งท่องตำรามากมาย ธรรมะอยู่รอบตัวเรา อยู่ในใจเรา อยู่ในการกระทำของเราทุกเมื่อเชื่อวัน ทีนี้มาดูเรื่องความเชื่อกันบ้าง ความเชื่อมันเป็นสิ่งที่เรายึดถือ มันเป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันจริง มันเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตของเรา ความเชื่อมีหลายระดับ ตั้งแต่ความเชื่อพื้นฐาน เช่นเชื่อว่าน้ำมีประโยชน์ต่อร่างกาย ไปจนถึงความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับศาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเรื่องที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ความเชื่อไม่ได้ผิดนะท่านผู้ฟัง มันเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์เราทุกคน การที่เราจะเชื่ออะไรสักอย่าง มันก็ต้องมีเหตุผลมารองรับบ้าง ไม่มากก็น้อย แต่ปัญหาคือเมื่อความเชื่อนั้นมันปราศจากเหตุผล หรือเหตุผลนั้นไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักการที่เป็นสากล มันก็เริ่มจะกลายไปสู่ความงมงายได้ง่ายๆเลยทีเดียว ลุงว่าความงมงายเนี่ย มันเป็นความเชื่อที่ปราศจากปัญญา ปราศจากเหตุผล มันคือการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยไม่ใช้การพิจารณา ไม่ใช้สติปัญญา ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน ท่านผู้ฟังลองนึกภาพดูนะ บางคนไปเชื่อเรื่องฤกษ์ยามมากเกินไป ทำอะไรก็ต้องดูฤกษ์ดูยาม แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ฤกษ์เลย ก็ยังต้องไปปรึกษาหมอดู พอกลับมาบ้านเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ก็โทษว่าเพราะฤกษ์ไม่ดี ทั้งๆที่บางทีมันเป็นเรื่องของความประมาทของเราเอง หรือบางคนไปเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลังว่ามันจะทำให้ร่ำรวย ทำให้ปลอดภัย โดยที่ไม่พยายามทำมาหากิน หรือระมัดระวังตัวเองให้ดี อย่างนี้ลุงว่ามันเข้าข่ายความงมงายแล้วนะ ธรรมะสอนให้เรามีปัญญา สอนให้เราพิจารณาสิ่งต่างๆด้วยเหตุผล พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราเชื่อในสิ่งที่พระองค์บอกทันที แต่ให้นำไปปฏิบัติ ไปทดลอง ไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง เหมือนอย่างที่พระองค์ตรัสไว้ในกาลามสูตรเลยนะท่านผู้ฟัง พระพุทธเจ้าสอนว่า อย่าเพิ่งเชื่อด้วยการฟังตามกันมา อย่าเพิ่งเชื่อด้วยการถือปฏิบัติสืบต่อกันมา อย่าเพิ่งเชื่อด้วยการเล่าลือ อย่าเพิ่งเชื่อด้วยการอ้างตำรา อย่าเพิ่งเชื่อด้วยการนึกเดาเอาเอง อย่าเพิ่งเชื่อด้วยการคะเนตามอาการ อย่าเพิ่งเชื่อด้วยการพิจารณาเห็นว่าสมควร อย่าเพิ่งเชื่อด้วยความนับถือว่าสมณะนี้เป็นครูของเรา นี่แหละท่านผู้ฟัง คือแก่นแท้ของธรรมะที่สอนให้เราใช้ปัญญาไม่ใช่แค่เชื่อตามๆกันไป ลุงเคยเห็นคนหลายคนนะ ที่ไปยึดติดกับพิธีกรรมต่างๆจนเกินพอดี คิดว่าถ้าทำพิธีนี้แล้วจะได้ผลอย่างนั้นอย่างนี้ โดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าการกระทำของตัวเองในชีวิตประจำวันเป็นอย่างไร อย่างนี้มันก็ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นหรอกท่านผู้ฟัง ธรรมะไม่ได้ปฏิเสธพิธีกรรมนะ แต่ธรรมะสอนว่าแก่นแท้ของการปฏิบัติธรรมคือการกระทำความดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ พิธีกรรมเป็นเพียงเปลือกนอก หรือเป็นเครื่องช่วยเสริมเท่านั้น ไม่ใช่สาระสำคัญ แล้วอะไรคือตัวแบ่งแยกระหว่างความเชื่อกับความงมงายล่ะ ลุงว่ามันอยู่ที่ปัญญากับสตินี่แหละท่านผู้ฟัง ถ้าความเชื่อนั้นมันนำไปสู่การพัฒนาตนเอง นำไปสู่การทำความดี นำไปสู่ความสงบสุขในใจ และสามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลที่สมควร อย่างนี้ลุงว่ามันคือความเชื่อที่มีประโยชน์ เป็นความเชื่อที่อยู่บนพื้นฐานของธรรมะ แต่ถ้าความเชื่อนั้นมันทำให้เรากังวล ทำให้เราเสียเงินเสียทองโดยไม่จำเป็น ทำให้เราหลงผิดไปจากศีลธรรมอันดีงาม ทำให้เราไม่พึ่งพาตนเอง กลับไปพึ่งพาแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก อย่างนี้มันคือความงมงายแล้วท่านผู้ฟัง อีกตัวอย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ ก็คือเรื่องของการพึ่งตนเอง หรืออัตตาหิอัตโนนาโถ แปลว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน พระองค์สอนให้เราพึ่งพาความเพียรพยายามของตนเอง ไม่ใช่ไปรอคอยโชคชะตา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลให้ ความเชื่อในธรรมะคือเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรม เชื่อว่าการกระทำของเราจะเป็นตัวกำหนดผลที่จะเกิดขึ้น ถ้าเราทำดี เราก็ย่อมได้ดี ถ้าเราทำชั่ว เราก็ย่อมได้รับผลของความชั่วนั้น ไม่ใช่ว่าไปบนบานศาลกล่าวแล้วจะได้ผลตามที่เราต้องการ โดยที่เราไม่ต้องลงมือทำอะไรเลย นี่คือความแตกต่างที่สำคัญมากๆ ธรรมะสอนให้เราเข้าใจธรรมชาติของชีวิต สอนให้เราเผชิญหน้ากับความจริง สอนให้เราปล่อยวางในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ และสอนให้เราลงมือทำในสิ่งที่เราควบคุมได้ นั่นคือการกระทำของเราเอง การที่เราจะพ้นจากความทุกข์ได้ ไม่ใช่เพราะมีใครมาช่วยเรา หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลบันดาลให้ แต่เพราะเราเข้าใจในธรรมะ และนำธรรมะมาปรับใช้ในชีวิตของเรา ความงมงายเนี่ย มันมักจะมาพร้อมกับความกลัวและความโลภนะท่านผู้ฟัง กลัวจะเกิดเรื่องไม่ดี ก็ไปทำพิธีแก้เคล็ด กลัวจะไม่รวย ก็ไปหาเครื่องรางของขลังมาแขวน หรือไปลงทุนกับสิ่งที่ไม่มีเหตุผลมารองรับ ความโลภอยากได้อยากมี ก็ทำให้เราหลงเชื่อในสิ่งที่ไม่เป็นจริงได้ง่ายๆ ธรรมะไม่ได้สอนให้เราละทิ้งความปรารถนาทั้งหมด แต่สอนให้เราปรารถนาอย่างมีสติ ปรารถนาในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นไปได้ ลุงอยากให้ท่านผู้ฟังลองพิจารณาดูนะ ว่าสิ่งที่เรากำลังเชื่ออยู่ทุกวันนี้ มันมีเหตุผลรองรับไหม มันนำไปสู่สิ่งที่ดีงามไหม มันทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นไหม ถ้ามันเป็นเช่นนั้น มันก็คือความเชื่อที่ถูกต้อง เป็นความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญา แต่ถ้ามันทำให้เรากังวล ทำให้เราสิ้นเปลืองโดยไม่จำเป็น ทำให้เราห่างไกลจากความจริง อย่างนี้ลุงว่าเราต้องกลับมาทบทวนใหม่แล้ว การศึกษาธรรมะเป็นสิ่งสำคัญนะท่านผู้ฟัง เพราะมันจะช่วยให้เรามีภูมิคุ้มกัน ช่วยให้เราแยกแยะได้ว่าอะไรคือความจริง อะไรคือสิ่งที่ควรเชื่อ และอะไรคือความงมงายที่ไม่ควรยึดติด การมีสติปัญญานี่แหละ คือสิ่งที่จะนำเราไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง สุดท้ายนี้ลุงขออวยพรให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีสติปัญญาอันเฉียบแหลม สามารถแยกแยะความจริงออกจากความหลงผิดได้ ขอให้ธรรมะเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต ให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม มีจิตใจที่เข้มแข็ง ผ่องใส และเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ธรรมะสบายใจ ขอให้ใจคุณสงบในทุกวัน